เราได้รับคำท้าต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยสองนาทีสามนาทีใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวต่อภาษีเสร็จบะหมี่สุกกินได้พอดี
บ้า
อ้าวพนันปะล่ะถ้าเกิดว่าเกินสองนาทีบะหมี่อืดเอาบะหมี่ราดหัวจูเนียร์เลยเอาบะหมี่ราดหัวจูเนียร์เลย
เอามาทำไมอะ
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทุกคนครับอยู่กับผมอ๊อฟ ชัยนนท์ครับและ
จูเนียร์จ้า
เอาละฮะวันนี้เราสองคนนะครับอยู่ในรายการลับราชการเรื่องรัฐไม่ลับที่คุณอาจไม่รู้
ขอเดี๋ยวก่อนขออีกทีนึงอะไรนะรับนี่คือรับแบบความลับหรือว่ารับรับมา
ถูกปะ ถูกปะ รับราชการแบบใส่ชุดราชการบ้าไม่ใช่รับแบบความลับ
ขออีกทีนึงนะ ละ
<laughs>
<laughs> เออนะรับราชการ
ใช่
เรื่องรัฐ
ไม่ลับ
ไม่ลับที่คุณอาจไม่รู้
ที่คุณอาจไม่รู้ เอาไปหนึ่งคะแนน
เอาจริงนะเหมือนผมอะระยองระยองยะลาอย่างเงี้ย
ทำไม <laughs>
เหนื่อยมากบอกเลย
วันนี้นะครับเห็นเราสองคนแบบนี้นะครับเพราะว่าเราได้รับคำท้าจากกพรเขาให้มาพิสูจน์นะฮะว่ากรมขนส่งทางบกยุคนี้สมัยนี้เขาเปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก
เออ
ทุกอย่างมันสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นแต่หลายคนสงสัยแล้วตาแว่นกพรคืออะไรกพรคืออะไรครับ
กพลนั่นก็คือ
เดี๋ยวก่อน
<laughs> สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการจ้า
<laughs> คือจริงๆแล้วเนี่ยสมัยนี้เนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันเป็นอิเล็กทรอนิกส์หมดแล้ว
อืม
มันอยู่ในสมาร์ทโฟนอยู่ในโทรศัพท์มือถือแถมเป็นยุคโควิด
ใช่ฮะ
สิบเก้า
อืม
มันต้องมีระยะห่างทางสังคมไม่แออัดยัดเยียดเหมือนแต่ก่อน
เออ
เพราะฉะนั้นหลายๆอย่างเนี่ยมันสามารถทำผ่านระบบดิจิตอลได้หมดแอปพลิเคชัน
อ่า
drive thru
อ่า
เดี๋ยววันนี้เราจะมา drive thru กันด้วย
อ่า
ซึ่ง drive thru ปกติแล้วเนี่ยเอ่อรับเบอร์เกอร์
อ่าใช่ถูกต้องปกติ drive thru เราจะชินกับการไปซื้อของกินแต่ว่าอันนี้คือการ
เฟรนช์ฟราย เออ
drive thru แบบต่อภาษี
ไม่น่าเชื่อว่าตอนนี้เป็นอย่างนี้แล้ว
ถ้าเปรียบเทียบสมัยเมื่อก่อนที่เราต้องไปต่อภาษีด้วยการขึ้นตึกไปแล้วก็ต้องไปติดต่อเจ้าหน้าที่ไปต่อคิวอะไรเงี้ย
เออเออ
โหวันหนึ่งอ่ะคุณต้องเสียเวลาวันหนึ่งอ่ะผมบอกเลย
คือ หมดเวลาไปเลยถูกไหม
หมดหมดเลยหมดเกลี้ยง
ซึ่งสิ่งแรกที่วันนี้เราจะไปทำนะครับก็คือการ drive thru for tax นั่นเองครับ
หรือภาษาไทยที่เรียกว่าเลื่อนล้อต่อภาษี
<laughs>
เอาพูดตรงๆเลยแบบการทำงานคนมามันเหมือนมีที่เดียวต่อหนึ่งจังหวัดอะพี่ไม่รู้ว่าวันไหนจะต้องมาต่อภาษีจะต้องมาทำอะไรแล้วมันใช้เวลาค่อนข้างนานอะไรเงี้ย
อ่า เออเออ เข้าใจแต่ว่าทุกวันนี้สมัยนี้มันสะดวกสบายขึ้นเยอะเชื่อไหมเอางี้เดี๋ยวผมพนันกับคุณเลย
อ่ะ
ผมมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยมันใช้เวลาในการต้มเนี่ยประมาณสัก
ทำ
สองสาม นาทีนี่เป็นไง
เกลียดการติดโลโก้
<laughs>
ลอกโลโก้ออกหมดเลยนี่คุณมีน้ำร้อนในรถด้วยเหรอ
มีน้ำร้อน
ความพยายามของทีมงาน
ต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยสองนาทีสามนาทีใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวต่อภาษีเสร็จบะหมี่สุกกินได้พอดี
บ้า
อ้าวพนันปะล่ะ
บ้า
เอาพูดจริง
ไม่มีเซตบอกเลยไม่มีเซตนะอันเนี้ยเซตหรือเปล่า
<laughs> นี่ของจริงไม่เชื่อใช่ไหมพนัน
อ่า
ถ้าเกิดว่าเกินสองนาทีบะหมี่อืดเอาบะหมี่ราดหัวจูเนียร์เลยเอาบะหมี่ราดหัวจูเนียร์เลย
เอามาทำไมอ่ะ คุณทำไมต้องมาลาดหัวผมอ่ะคุณก็กินไปสิหรือเนี่ยพี่ตากล้องเขาก็หิวก็ดูหิวอยู่เหมือนกันก็ให้เขากิน
<laughs> ก็ ก็คุณไม่เชื่อไง
มันประหยัดอ่ะคุณช่วงนี้ก็เศรษฐกิจไม่ดีคุณมาลาดหัวเล่นทำไมไม่เข้าใจ
<laughs> แล้ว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 เฮ้ยตื่นเต้นอ่ะ
แล้วแล้วเดี๋ยวพอคันนี้ไปปุ๊บคุณจับเวลาเลยใช่ไหมแล้วผมยังไงผมผมผมลาดผมต้องต้มยังไงคุณคุณจะเป็นคนต้มไหมตื่นเต้นอะไรเนี่ย
<laughs>
ไม่ผมรู้สึกว่าแบบแม่งเวลามันแบบกระชั้นน่ะไม่เคยต้มมาม่าในรถอ่ะเข้าใจใช่ไหม
ตื่นเต้นเหมือนกัน
แบบกูทำไปทำไมตอนนี้กูทำไปทำไม
<laughs>
ไม่เข้าใจตัวเอง
โอ้แล้วคุณฉีกฝาได้
ได้เยี่ยมาก
<laughs>
ไม่ผมเอาตาเบนช่วยหน่อย
อ่าถึงคิวเราแล้วมาครับ
อ่ายื่นยื่นยื่น
สวัสดีคร
คร
ค่ะ สั
บั
บ
วัสดีค่ะเอ่อพี่มนต์
พี่อะไรครับ
พี่
ค่ะ
พี่มนครับอ่าต่อภาษีนะครับ
มน
ค่ะ
โอเค
สอบถามพี่มนครับ
อ่าสอบถามพี่มนระหว่างนี้
ค่ะ
ว่าเปิดปิดกี่โมงครับ
เปิดปิดกี่โมงครับ
เปิดบริการเจ็ดโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมงครึ่งค่ะ
ทุกวันไหมฮะ
วันจันทร์ถึงวันศุกร์ยกเว้นเสาร์อาทิตย์นะคะ
คุณสงสัยอะไรอีก
Drive thru for tax ภาษาไทยพูดว่าอะไร
เลื่อนล้อต่อภาษีค่ะ
เลื่อนล้อต่อภาษีครับไปครับคุณปัญญา
เลื่อนล้อต่อภาษี รถบรรทุกนี่ต่อตรงไหน
ตรงนี้เราไม่มีบริการให้รถบรรทุกนะคะ เราจะมีเฉพาะรถยนต์กับรถจักรยานยนต์เท่านั้นค่ะ
ครับ
มาต่อภาษีเนี่ยต้องใช้เอกสารอะไรบ้างครับ
สมุดคู่มือทะเบียนรถนะคะ ถ้าไม่มีสมุดคู่มือใช้สำเนาทะเบียนรถ
อืม
สอง กรมธรรม์ประกันภัยคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ เราเรียกสั้นๆว่าพรบนะคะ
ครับ
สาม ใบรับรองการตรวจสภาพรถจากสถานตรวจรถเอกชนหรือว่าตลอค่ะ
ครับผมมีแค่สามอย่าง
ในกรณีที่รถใช่กรณีที่รถมีอายุเกิน
อ่า
เจ็ด ปีสำหรับรถยนต์แล้วก็ถ้าอายุเกิน
ครับ
ห้า ปีสำหรับมอเตอร์ไซค์นะคะ ต้องแนบด้วย
อ๋อ
ค่ะ มีหลักเกณฑ์อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
มีคำถามอะไรอีก เอาเสร็จแล้วเนี่ยเอาเสร็จแล้วเนี่ย
ค่ะ
โอ้เสร็จแล้วเหรอ
ค่ะ
โอ้ยเสร็จไวเกิน
บะหมี่สุกหรือยัง
สุกแล้วบะหมี่สุกแล้ว
<laughs> ขอบคุณครับพี่มนต์ขอบคุณ
สวัสดี
โอเคขอบคุณนะคร
ครับ
ค่ะ
ับ
โอ้ยเรียบร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวมีคำถามหนึ่งเขายังไม่มาบริการเร็วขนาดนี้คิดว่าวันหนึ่งทำได้กี่คันครับ
อ่ะยังไม่หมดเหรอ
ประมาณ สามร้อย อัพถึงแล้วแต่ปริมาณรถที่เข้ามาบริการ
ครับผมแต่อย่างน้อยๆสามร้อยขึ้นแน่นอน
นะคะ สามร้อย ขึ้นกัน
อ่านี่
เขาบอกว่าจริงๆอ่ะได้สามร้อยแต่ถ้าคุยกับเขาเนี่ยน่าจะมาร้อยเดียว <laughs> ไม่ใช่โทษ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 
<laughs> คุณมีอะไรสงสัยไหม
แล้วก็เลื่อนรถต่อภาษีครับมีที่ไหนบ้างครับ
เปิดให้บริการสำนักงานขนส่งพื้นที่ทุกสาขาทั่วประเทศ
ก็คือขนส่งทุกสาขา
อืม
ใช่ค่ะ
ไปได้หมดก็จะมี
ทั่วประเทศ
drive thru แบบนี้หมด
ต่อภาษีได้หมดเลยค่ะ
อ่ามีอะไรครับ
ค่ะ
ถ้าคันหน้าทำธุระเสร็จแล้วคันหลังต้องทำยังไง
อ่าอ่า
<laughs> ก็ต้องขับรถต่อ
เขียนมาจริง
ก็ต้องขับรถต่อไปเลยใช่ไหมฮะ
ถัดๆมาให้ รับบริการค่ะ
อย่างนั้นแปลว่าเราไม่ต้องลงจากรถเลยแม้แต่นิดเดียว
ใช่ค่ะ เราขับรถเข้ามารับบริการได้เลยค่ะใช่ค่ะ
ก็คือที่เรายื่นให้พี่เขาเมื่อกี้
ใช่แล้วก็จะได้นี้มาเลย
ใช่
นี่โอเค
ใช่ค่ะ ใช้เวลา สอง นาที
แต่เรามัวแต่คุยกับเขาเนี่ยห้านาทีแล้ว
เอาขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่มน
สวัสดีค่ะ
อาชิมชิม อันนี้นะครับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเข้าได้เลยนะครับผมว่าเทปหน้าแม่งก็ต้องมีอีกอะเชื่อผมดิ
จะมาจับเวลาด้วยบะหมี่กึ่งอีกแล้วเหรอ
เนี่ยเขาเป็นครีเอทีฟไงเขา
เปลี่ยนไปเรื่อยๆ
เขาเป็นครีเอทีฟเขาสรรหานะ
เขาอาจจะหา
เขารู้อ่ะเขาชี้ช่องให้สปอนเซอร์เข้า
อ๋อ
จะเข้าหรือไม่เข้านั่นอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
เออ
มีพื้นที่ไว้ก่อน
มีพื้นที่ไว้ก่อน
พร้อมพร้อม
อืม
อร่อยไหมครับจู
ก็ต้องอร่อยอ่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการจ่ายภาษีรถยนต์ออนไลน์เนี่ยมันทำได้ง่ายๆเลย
อืม
เพียงแค่ว่าคุณเนี่ยเข้าไปในเว็บไซต์นะครับ e service dot d l t dot go dot t h นะครับกรอกข้อมูลชำระเงินผ่านการตัดบัตรหรือว่าบัญชีธนาคารของคุณได้หมดเลยนะครับเอกสารต่างๆเนี่ยเขาจะส่งมาให้เราทางไปรษณีย์หรือถ้าอยากง่ายกว่านั้นอุ้ยโอ้ยเฟซชิลกระเด้งถ้าอยากง่ายกว่านั้น
อืม อืม
ถ้าอยากง่ายกว่านั้นนะฮะ
เออ
คุณโหลดแอปพลิเคชัน DLT Vehicle Tax นะครับก็สามารถได้เหมือนกัน
ที่ผมสงสัยมากเลยอ่ะ
ครับ
คือตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าทำออนไลน์ได้แล้วแล้วเรามาทำไมแล้วเรามาทำไม
อืม นั่นสิมาทำไมบ้าเพราะว่ารถเก่าเนี่ยที่เป็นรถยนต์อายุเกินเจ็ดปีขึ้นไป
ครับ
หรือมอเตอร์ไซค์ที่อายุมากกว่าห้าปีขึ้นไปเนี่ยทำออนไลน์ไม่ได้
อ๋อ
มันต้องมีเอกสารเพราะฉะนั้นเลยต้องมาที่นี่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดว่าคุณเป็นรถใหม่คุณไม่ใช่เป็นรถเก่าเนี่ยสามารถทำออนไลน์ได้หมดเลย
อืม บางคนก็ไม่อยากออกบ้านก็ออนไลน์แล้วก็ส่งไปภาษีทุกอย่างมาที่บ้านเลย
อืม ส่งไปรษณีย์มาให้ถึงบ้าน
อ๋อเออง่ายเหมือนกันเนาะ
ง่าย
อ๋อไม่วันนี้เราไม่ได้ถ่ายแค่ part เดียวเราจะพาไปดูการต่อใบขับขี่ด้วย
ใช่
อันนี้เป็นปัญหาของผมมากพี่รู้ไหมว่าการต่อใบขับขี่ผมเพิ่งมาต่อเมื่อประมาณ
ทำไมฮะ
สองปีที่แล้ว
เออ
ผมเสียไปอีกหนึ่งวันเต็มๆจริงๆหนึ่งวัน
เสียเวลาอีกแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวนี้สะดวกสบายคุณจองผ่านแอปพลิเคชันมาก่อน
เออ เอาเหรอ
นัดวันนัดคิวให้เรียบร้อย
เออ
ทำข้อสอบมีข้อสอบออนไลน์ด้วยเป็น
เหรอ
e-learning
โอ้ดีเลยผมจะได้แบบไม่ต้องมาแล้ว
<laughs> สบายแล้วเดี๋ยววันนี้ไปดูกันนะฮะต่อใบขับขี่ยุค New Normal เป็นยังไงไปดูฮะ
ครับ สี่นี่อาคารสี่ ทุกคนซ้ายมือของตึกนะครับจะมีซุ้มอยู่
เออ
ตรงนี้เนี่ยตรงนี้เลยนะทุกคนซุ้มอย่างนี้นะ แล้วก็จะมีแบบว่าเขาประชาสัมพันธ์อยู่ตรงเนี้ยนะฮะ
ครับ
ถ้าเราไม่รู้อะไรเลยเดินมาถามก่อนนะ
ใช่
ซึ่งอ่ะเดี๋ยววันนี้ผมจะปลอมตัวเป็นคนไม่รู้เลยซึ่งจริงๆก็ไม่รู้แหละนะ
ไม่ต้องปลอม
เออโง่อยู่แล้วนะเดี๋ยวเราไปถามเจ้าหน้าที่กันไป
<laughs> ไปครับไปครับคุณพี่สวัสดีคร
สวัสดีครับ สั
บ
สวัสดีคร
วัสดีครับ
สอับถามนิดนึงนะครับ
บ
ครับผม
คุณพี่ชื่ออะไรครับ
ชัยวัฒน์มากวงครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ติดคิวอยู่หรือเปล่าครับพี่ให้ให้พี่เขาก่อนก็ได้นะ
เอ่อ ได้ครับ
รัดคิวเลย
เราไม่ได้เตรียมกันเลยนะฮะ
ได้
ผมบอกแล้วคุณไปแซงคิวโทษนะครับพี่โทษนะครับ
ผมแซงคิว
นี่ให้ข้อมูลประชาชนนี่เรียว
อ๋อโอเคโอ เค
This is real
เอองั้นถามพี่ชัยวัฒน์แบบนี้
เออ
ครับผม
สมมุติว่าถ้าผมเนี่ย walk in เข้ามาโดยที่ผมไม่ได้จองคิวในโทรศัพท์มาก่อนสามารถทำได้ไหมฮะ
ครับ ทำได้ครับ
เออ
ก็สามารถมาจองคิวที่หน้างานก็ได้
ครับ
ครับ
นะครับ หรือถ้าท่านไม่สะดวกจองคิวผ่านแอปพลิเคชันมาก่อน
ถ้างั้นเดี๋ยวรบกวนพี่ชัยวัฒน์สอนให้หน่อยผมมีแอปแล้ว
ครับ
อ่ะต้องทำยังไงบ้างครับ
ก่อนอื่นเลยนะครับ
ครับ
ครับ
โหลดแอปก่อนนะครับ
เปิดแอป
ครับ
โหลดแอป dlt smart queue ครับ
ครับ
อืม
อ่า
ผม
กดเข้ามา
ครับ
มันก็จะขึ้นหน้าแรกมาแบบนี้กรมการขนส่งทางบก
ครับ ครับผม
อ่า
ครับบัตรประชาชน
ครับ ลงทะเบียนได้เลยนะครับ
อ้าว
อ้าว
ผมมุมบีบก่อน
ปึ๊บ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 
อ่ะสมมติหนึ่งแล้วก็กรอกข้อมูลส่วนตัวไปต่อเลยใช่ไหมฮะ
ครับผม
งี้ผมถามเลยนะครับเราต้องมีใบตรวจสุขภาพมาที่นี่ป่ะครับ
ต้องมีใบรับรองแพทย์
อ๋อ
เราเริ่มมาตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กุมภา
ยาวเลย
ครับ
ครับผมทุกอย่างจะ
ก็เพื่อความปลอดภัยนะ
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
อ่าผมเรียบร้อยพอมาถึงตรงนี้
ตอนนี้ เราสะดวกที่พื้นที่ไหน
ก็เลือกได้เลยเข้ามาหน้านี้ต่อ
เลือกได้เลย ครับ เราจะมาดำเนินการด้านงานใบอนุญาต เราเลือกที่งานใบอนุญาตครับ
งานใบอนุญาตครับซึ่งการต่อใบอนุญาตขับขี่รถยนต์เนี่ยนะฮะจริงๆแล้วมันมีหลายแบบมากเลยถูกไหมฮะ
ครับ ครับ
อ่าอ่า
คือไม่ว่าคุณจะขาดแบบไหน
ครับ
อืม
เลือกได้หมด
ได้เลยครับ หน่อยครับ
อ่ะสมมุติผมกดเข้าไป
ครับ
มันก็จะขึ้นปฏิทินมา
ครับ
อืม
บอกว่าว่างวันไหนเต็ม
อ่า
ใช
วันไหน่
นี่นี่นี่
อ่าอันนี้ก็จะเห็นเลยว่าสิบเอ็ดมีนา
ว่างแล้ว
ว่างเรากดเข้าไปเสร็จปุ๊บก็จะขึ้นเวลามา
ครับ ครับ
ช่วงเวลาที่ว่างอย่าง สิบเอ็ดโมงว่างอยู่หนึ่งที่บ่ายโมงว่างสามที่แบบนี้
ครับ ครับ ครับ
อืม
อ่าสมมุติเราเลือก สิบเอ็ดโมง
ครับ
สีเหลืองขึ้นคือจองแล้ว
จองแล้วครับ
อ่า
แล้วมันก็จะบอกว่าให้คุณมาพฤหัสที่ สิบเอ็ด มีนาคม
ครับ
สิบเอ็ดโมงถึง สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้า
ครับ
อืม
ต่อใบอนุญาตส่วนบุคคลแบบไหน
ครับ
อืม
ที่ไหน
ครับ
อืม
ยืนยันได้เลยใช่ไหมฮะ
ยืนยันได้เลยครับ
นี่อุ้ยง่ายจังเลย
โอเค
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาแล้วแล้วแล้ว
อุ้ยอุ้ยปิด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  เมื่อกี้แล้วก็ข้อมูลส่วนตัวก็จะขึ้นมา
ครับ
ใช่ครับ
แล้วก็มีคิว อาร์ code ให้เรามาแสดงต่อเจ้าหน้าที่แต่ว่าเมื่อกี้เราเลือกแบบที่มาอบรมที่นี่
แค่นั้น ครับ
สามารถอบรมที่บ้านด้วยการ e-learning ได้ด้วย
ใช
มีสอง่แบบแล้วแต่สะดวกแบบไหน
ครับ ครับ
อ้าวแต่ว่าทีนี้มันมีอีกหนึ่งแบบพี่ชัยวัฒน์คือบางคนเนี่ยผู้เฒ่าผู้แก่บางคนนะเขาอาจจะไม่มีสมาร์ทโฟนหรือ
ครับ
อ่า
อาจจะไม่มีแอปพลิเคชันทำยังไงดีฮะจองที่นี่ได้ไหม
อืม
ได้ครับ สามารถมาจองที่นี่ได้นะครับ เรามีตู้
เออ
kiosk สำหรับจอง
ถ้าอย่างนั้นสมมุติว่าผมเป็นผู้เฒ่าผู้แก่จะมาอ๋อไม่ต้องเหรอ
ต้องทำอะไรให้เหมือนละอีกห้าปีเราก็เริ่มแก่ห้าปีเราก็เริ่มแก่
แหมแหม
ไม่ต้องพูด
งั้นเราไปดูกันดีกว่าว่าที่ตู้เนี่ยเขาทำกันยังไง
ได้ครับ
ไปได้ไหม เดี๋ยวเรามาถามประชาชนดีกว่านะครับถามเขาว่าเขาเนี่ยมีแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า dlt smart queue หรือเปล่าเขาได้จองคิวมาก่อนจะต่อใบขับขี่หรือเปล่า
ครับผม เออ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณอะไรครับ
ไม่ได้เตรียมเลยนะหน้าใสเก้งเลยหน้าใสมากชื่ออะไรนะฮะ
ชื่อพัดค่ะ
คุณพัฒนะฮะ
ชื่อพาร์ทนะครับผมบ้านอยู่แถวนี้
อยู่แถวนี้อยู่แถวนี้
ครับผมไปไปที่บ้านกันเลยดีกว่าอ๋อไม่ใช่
เดี๋ยวไม่ใช่ แหมเราอะ
ไม่ใช่ ไม่เขาบอกเอาเลียวไงพี่ก็เลียวเลยหลอกหลอกหลอก
ใจเย็นใจเย็น
จองมาหรือเปล่าครับ
จองมาค่ะ ผ่านแอปพลิเคชัน
ถามประสบการณ์ตรงเมื่อก่อนเคยจองผ่าน smart นี่ไหมฮะ
ไม่เคยจอง
ไม่เคยเลยไม่เคยจองผ่านแอปเลย
ใช่
แล้วเสียเวลาไหมเมื่อก่อน
โอ้ก็นั่งรอนานอยู่เหมือนกัน
แต่ว่า
เสียเวลานะเมื่อก่อนเสียเวลาแต่ว่าพอพอเขาบอกให้จองผ่านแอปได้มันก็เลยแบบสะดวกสบายขึ้น
เออ เป็นยังไงฮะวันนี้ใช้เวลาไม่นาน
ไม่นานไม่ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยค่ะมาเดินเข้ามาก็แบบรอนั่งรอแป๊บหนึ่งแล้วขึ้นเลย
ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง
เออคุณไม่ต้องตกใจหรอกเขาบอกว่าเกินชั่วโมงเพราะพวกมึงอะ
คุณพระ
<laughs> คุณพี่รู้จักแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า dlt smart queue ไหม ไม่รู้จัก ใช้ไหมเคยใช้ไหม ไม่เคยใช้แต่ว่ารู้จัก ได้ใช้ไหมฮะ จองมาใช่ไหมฮะมีไหมครับอุ้ยใช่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 แล้วได้ใช้ไหมฮะอันนี้ ก็คือจองคิวมาวันนี้มาทำใบขับขี่ป่ะฮะ เสร็จแล้วได้แล้ว ใช้เวลานานไหมครับจอง ซึ่งตอนนี้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเคครับผมได้ขอบคุณมากๆครับ
ไปครับพี่ชัยวัฒน์พาไปหน่อยครับ
เชิญครับเชิญเลยครับใช่ครับตรงนี้
ตรงนี้ใช่ไหมฮะ ตู้นี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
สวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดีคร
ับ
ค่ะ สวัสัดี
บสวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
ครับ
ครับ นี่คือตู้ kiosk อ้าวแล้วต้องทำยังไงครับทีนี้พอมาถึงตู้
เดี๋ยวให้น้องจ๋าแนะนำนะครับ
อ่าพี่จ๋านะ เชิญต่อเลยฮะอ้าว
ยังไงนะฮะ
ลองทำเองก่อนไหมคะ
เอาลองทำเองก่อนมาผม
บัตรประชาชนเสียบได้เลยค่ะ
อ่าทำเองก็คือการเตรียมบัตรประชาชนมาก่อนเลยอ่านี่เสร็จปุ๊บใช่ไหมฮะแล้วผมก็คือเสียบนี่ปะ
ค่ะ เสียบเข้าไปในเครื่องเลยค่ะ
บาทเจ้า
ทำไมอ่ะเสียบไม่ลงด้วย
โอ้เสียงดังโทษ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 ได้ใช้แล้วสมาร์ทการ์ดผมแล้ว
อ้าวเลือกจังหวัดครับ
สะดวก
จันทบุรีแล้วกันนะ
ไปทำไมอ่ะไกลเชียวมีผลไม้เหรอ
อันนี้ สำหรับการต่ออายุใบขับขี่จะต้องขออนุญาตดูใบขับขี่ก่อนนะคะว่าของเราเป็นใบขับขี่ประเภทไหนค่ะ
ครับ ครับ ครับประเภทหน้าบึ้งอะครับไม่ได้ยิ้ม
นะ
ไม่ใช่
เนี่ยประเภทหน้าบึ้ง
ตัวนี้ค่ะจะเป็นใบอนุญาตห้าปีเป็นห้าปีนะคะ
ครับ
ครับ
อ๋อ
ถ้าการต่ออายุก็คือต่อล่วงหน้าได้ก่อนเก้าสิบวัน
อ่
อ่
ค่ะ
า
า
การต่ออายุเนี่ยพี่จะมีให้เลือกสองแบบ
ครับ
ครับ
ก็คือมาอบรมที่สำนักงานกับอบรมผ่าน e-learning มา
อืม
อ่า
อ่าถ้าอบรมผ่าน e-learning มาก็จะเป็นโหมดการอบรมผ่าน e-learning ถ้าไม่ได้อบรม e-learning มาก็จะเป็นการอบรมในสำนักงานที่เลือกเป็นแบบใน
ที่นี่แล้วกัน
เป็นที่นี่โอเค
ในที่นี่แล้วกันเนาะ อันนี้เขาก็จะบอกว่าเวลามาต่อจะต้องใช้ใบรับรองแพทย์แล้วนะ
ครับ
ครับ
อืม
คะก็เตรียมใบรับรองแพทย์มาให้เรียบร้อย
สมมุติว่าเอามาแล้ว
อ่าสมมติเอามาเรียบร้อยแล้วเลือกวันได้เลยค่ะ
อ่า
อ่ะคุณเลือกซิสมมุติเลือก
อืม อ่าสมมติอ่ะนี่ละกัน
เลือกรอบเลย
อ่าเลือกเวลา
อ่าสมมตินี่เดินซ้ายหน่อย
อ่า
ยืนยันเลยค่ะ
ยืนยันปุ๊บอ้าวเสร็จเลยนี่ปิดข้อมูล
ขึ้นข้อมูลแบบนี้เลยค่ะ
ปิดปิด
หน่อยใหญ่เชียวคนอื่นนี่นิดเดียวเท่านั้นนะ ผมนี่เห็นทั้งตำบล
หลังจากนั้นเราทำยังไงต่อฮะ
อ่าก็จะให้ถ่ายหน้าจอนี้ไว้อะค่ะถ่ายรูป
อืม
ก็คือมาตามวันเวลาที่นัดไว้อย่างนี้ถูกไหมฮะ
ที่จุดคัดกรองได้เลย ใช่จริงๆก็จะเหมาะสำหรับคนที่ไม่ได้ไม่ได้มีสมาร์ทโฟนไม่ได้มีอินเทอร์เน็ต
อ่าอ่าอ่าเข้าใจได้
ค่ะ
ครับเอางี้สมมุติว่าถ้าเขาไม่มีสมาร์ทโฟน เขาไม่มีเน็ต
ค่ะ
โทรศัพท์เขาถ่ายรูปไม่ได้ด้วย
อ่า
ก็จดไปถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะที่จะมีใบ
อ่าโอเค
จดข้อมูลให้
อ่า
เพราะฉะนั้นนี่คือขั้นตอนของคนที่อาจจะเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ที่เป็นโทรศัพท์ปุ่มกดไม่มีอินเทอร์เน็ตถ่ายรูปไม่ได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มาทำที่นี่แล้วกลับไปก่อนแล้วมาตามวันเวลาที่นัด
อ่า
ถูกถูกต้องค่ะ
โอเคขอบคุณพี่จ๋านะฮะตรงนี้
ได้ขอบคุณมาก
ค่ะ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ปริงปริงปริงพอเราเดินขึ้นมาบริเวณชั้นสองแล้ว
ครับ
ครับ
นี่คือการทำใบขับขี่จริงๆแล้ว
อืม
ใช่ครับ
ผมถามไม่ใช่ว่าเราจะต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างครับควร
เมื่อสักครู่ที่เราไปที่เต็นท์ตรงเต็นท์นั้นจะดูเอกสารแล้วแหละครับว่าเราจะ
ครับ ครับ
อ๋อ
ต้องใช้แต่ละคนมาต่ออายุจะต้องใช้บัตรประชาชนใบขับขี่ฉบับเดิมและ
อืม อืม ครับ
อืม
ใบรับรองแพทย์นะ
อืม
อืม
ครับหลังจากเจ้าหน้าที่ตรวจเอกสารแล้วจะส่งคิวขึ้นมาที่ชั้นสอง
อืม
อ๋อสมมุติว่าถ้าเราผ่านเรียบร้อยแล้วเราต่อคิวเรียบร้อยแล้วแปลว่าเราออกมาปั๊บเราก็ขึ้นไปชั้นสาม
นะครับ ครับ ชั้นสามครับ
แล้วเดี๋ยวเราค่อยลงมาถ่ายรูป
ถูกต้องครับ
อ่ะงั้นเราไปชั้นสามกันต่อเลยฮะ
ครับเชิญเลยครับ
ไปครับ
ตอนนี้จุดแรกที่เราจะติดต่อนะครับคือจุดประชาสัมพันธ์ของชั้นสาม
อืม ครับ
เดินมาปุ๊บเจอเลย
อ่า ตามทางก็คือ
เราเดินอ่าเราจะกำหนดไว้นะครับเดินตามเส้นสีแดงนะครับ
นี่ฮะทุกคน
ยื่นเอกสารให้เรียบร้อยถูกไหมฮะ
ใช่ครับขั้นตอนต่อไปเราจะไปดูวิดีโอนะครับขั้นตอนแนะนำการทดสอบด้านในนะครับระหว่างรอ
อ๋อนี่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  เราจะมาดูวิดีโอ
ครับ
ขั้นตอนว่าเดี๋ยวเราต้องทดสอบอะไรบ้าง
ถูกต้องครับ
อืม
ก็ต้องนั่งดูอยู่อันนี้สักประมาณกี่นาทีครับตรงนี้
ใช่ครับ ประมาณห้านาทีครับ
ห้านาทีแป๊บเดียว
ครับ
ส่วนใครที่ทำ e-learning มาจากบ้านแล้วเรียบร้อย
ครับ
ทำยังไงต่อฮะสมมุติถ้ามีมาแล้วไม่ต้องมาทดสอบที่นี่
อืมอืม
ก็ เมื่อท่านแสดงคิวหน้าจอที่อบรมมาแล้วนะครับเราจะให้แสดงตั้งแต่จุดคัดกรองที่เต็นท์ด้านล่างแล้วนะครับเจ้าหน้าที่จะรับทราบแล้วตรงนี้ใช่ครับ
อ๋อ ก็คือส่วนนี้เสร็จตั้งแต่ข้างล่างแล้วล่ะ
ถูกต้องครับ
อืม
เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวล
ครับ
อืม
ถ้าคุณทำ e-learning มาเรียบร้อยสบาย
ถูกต้องครับ
อืม
สำหรับใครที่อาจจะยังไม่รู้ว่า e-learning เนี่ยมันอบรมยังไงที่ไหนยังไงเข้าไปในเว็บไซต์เสร็จปุ๊บใช้เวลานานมากน้อยไหมฮะ
ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงในการอบรมนะครับครับ
ชั่วโมงเดียวเองนะ
แป๊บเดียว
ครับ
ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะเรามาอบรมเราเสียเวลาพอสมควรเลยแต่นี่ e-learning มาจากที่บ้านก็สบายกว่า
ครับ อ่ะสมมุติเรามีทุกอย่างเรียบร้อยไปไหนต่อฮะดูวิดีโอเสร็จ
เข้าห้องทดสอบครับ
เข้าห้องทดสอบ
รอเจ้าหน้าที่เรียกคิว
ครับ
พอได้บัตรคิวตามที่ของเราเนี่ยก็เข้าไปทดสอบ
อ่า
นี่ผมบอกเลยว่าห้องนี้เป็นห้องที่ผมตื่นเต้นที่สุด
ทำไมอ่ะ
ผมเคยสอบไม่ผ่านรอบนึงด้วย เอ้าเพราะว่าตื่นเต้นเป็นพิเศษไงผมพลาดไปครั้งหนึ่งแต่ว่าเจ้าหน้าที่เข้าใจดีเขาบอกว่าใจเย็นๆเชื่อว่าทุกคนตื่นเต้น
ไม่ ไม่ ครับ เออ
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่านะครับไป
ครับ
เอาอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ทั้งสองท่านเดินเข้าไปดูเอง
ครับ อ่า
เออ
พี่ไม่เข้าไปดูเดี๋ยวจะหาว่าพี่รู้กัน
อ๋
นะครับเข้าไป
อ๋อเดี๋ยวแบบช่วย
อ
สอบกันเองเลยนะครับ
อ่าอ่าอ่าโอเคขอบคุณพี่ชัยวัฒน์
อ๋อ
ครับยินดีครับ
ตรงนี้ด้วยเลยนะฮะขอบคุณ
แล้วแล้วถ้าผม
ครับ
มากครับ
ไม่ผ่านอีกผมถามหาพี่ชัยวัฒน์ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้แล้วครับผมปล่อยแล้วครับ
อ๋อไม่ได้อะไม่ได้เอา โทษโทษโทษ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
อ่ะโอเคขอบคุณนะครับขอบคุณ
ครับครับ
ครับ
นะครับ
เอาไปเราไปกันเอง
อ่ะ
เราด้วยเราด้วย
ไปไปไปทุกคน
เอ่อทดสอบ ตาบอดสีครับ เหลืองครับ เหลืองครับ
เฮ้ยทำเป็นเล่น
อันนี้คือผ่านแล้วเหรอฮะอ่ะคุณต่อเลยฮะด่านต่อไป
ง่ายมาก โอ้วันนี้ผมเก่งอ่ะ
อันนี้แล้วผมต้องมองจุดแดงถูกไหมฮะเขียวครับ
เสร็จแล้วทุกคน
ครับตอนนี้เราเสร็จสี่ขั้นตอนจากห้องทดสอบเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะฮะเดี๋ยวเราให้พี่ชัยวัฒน์มาแนะนำต่อ
ครับ ครับผมเบิกตัวคุณชัยวัฒน์
ว่าจะทำอย่างไร
ครับ
เจอพี่ชัยวัฒน์
เชิญครับ
สวัสดี
อีกรอบครับ
เชิญครับ
ครับครับ
เชิญครับอ่ะตอนนี้ผมสองคนผ่านการทดสอบเรียบร้อยสี่ด่านแล้วผมต้องไปไหนต่อฮะ
หลังจากเราทดสอบผ่านขั้นตอนทุกอย่างแล้วนะครับเจ้าหน้าที่จะให้เอกสารนะครับเราก็จะเดินเอาเอกสารไปยื่นกับเจ้าหน้าที่ตาม
ครับ
อ่า
เส้นสีม่วงนะครับ
และเส้นสีเขียวนี่ยังไงครับ
เส้นสีเขียวสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้อบรมมา
อ่า
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวไปต่ออบรมต่อ
ใช่ใช่จะต้องไปอบรมที่
ต้องไปอบรมที่นี่ก่อน
อ๋อ
สำนักงานถูกต้องครับ
อ่ะตอนนี้ผมถือบัตรคิวมาสมมุติว่า ดี สองแปดแปด เนี่ยเขาประกาศให้มาช่อง
ครับ
สิบห้า
อืม
สวัสดีครับคุณพี่อ่ะ
นั่งนี้ผมมาผมทำผมทำ
อ่ะสมมติให้ จูเนียร์จูเนียร์
อ่านี่ฝากถือกล้องหนะครับอ๋อไม่ใช่เหรอผมไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยว เขามีกล้องอยู่แล้วถ่ายคุณนี่ไง
อ๋อมีกล้องโทษโทษโทษเผื่อใช้กล้องผมไง อันนี้บัตรใบขับขี่เก่าใช่ไหมฮะให้ใช้ใบขับขี่เก่าโชว์ก่อน หน้าแย่นะครับ แย่ไหมพี่ตอบก่อน ไม่แย่นะเออพี่ถือว่าใช้ได้
แต่ไม่ยิ้มไง
<laughs> ไม่ยิ้มเขายิ้มผ่านแมสคุณจะไปรู้ได้ไงเขาแอบยิ้มในใจ
ไม่ใช่หมายถึงใบขับขี่คุณอะ
อ๋อไม่ยิ้มเออใช่ใบขับขี่ผมไม่ยิ้มผมมีปัญหาผมสามารถยิ้มได้ไหมครับ ยิ้มถึงขั้นเห็นฟันได้ไหมครับ ได้เลยเหรอผมจะถ่ายแบบนี้ได้เลยไหมผมชอบเฟซชิล
ไม่ได้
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 <laughs> เอาผมจะทำแบบที่ควรทำกับแบบไม่ควรทำดีกว่านะอ่ายิ้มพี่บอกนะหนึ่งสองสาม อันนี้ได้นะแบบนี้ได้ถ้าแบบนี้ไม่ได้นะครับทุกคน
อ๋อนี่ไม่ได้เหรอ
อันนี้ไม่ได้ ไม่ได้ไง
อ๋อต้องหน้าตรงเป๊ะๆมุมสวยมุมหล่อไม่ได้
ไม่ได้เอาไปอวดเพื่อนเพื่อนด่าเลย ไม่ได้มุมเฉียงนี่ไม่ได้เลยอยากหน้าเล็กพึ่งแอป
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ นะฮะ
อ่าเสร็จแล้วออกมาเป็นยังไงนะครับคุณพี่ฮะ
สมมุติเราได้
สมมตินะสมมติอันนี้คือใบขับขี่คุณพี่ก็จะยื่นให้ผมอย่างนี้เลยนี่แล้วก็จะได้มา
เออเราก็จ่ายเงินเรียบร้อย
จ่ายเงินเรียบร้อยเสร็จแล้วนี่คือเดินทางกลับบ้านได้เลยทุกคน
ใช่อีกหนึ่งความสะดวกสบายสำหรับใครที่รู้สึกว่าเอ๊ะเราอาจจะลืมใบขับขี่
ครับ อืม
ลืมกระเป๋าตังค์ไว้ที่บ้าน
ครับโอ้นี่ประจำ
แล้ว เราโดนตำรวจเรียก
เอาอุ้ย
ทำยังไงดีจูเนียร์
ไม่ต้องกลัวนะไม่กังวลทุกคนทำตามผมนะครับนี
<laughs> ทำยังไงครับคุณหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาทำไมเนี่ย
่ เราหยิบโทรศัพท์ขึ้นมานะครับแล้วก็พิมพ์คำว่า ดี แอล ที คิว อาร์ License มันจะขึ้นมาอย่างนี้นะครับขึ้นมาเลยปุ๊บผมดาวน์โหลดเก็บไว้ละเสร็จปุ๊บผมก็เปิดออกมาทุกคน
ครับ อ่า ครับ
ง่ายมาก นี่นะฮะทำทุกอย่างเขาบอกว่าคือโหลดมาปุ๊บง่ายๆคือเราต้องลงทะเบียนอันนี้แบบนี้นะฮะ
อ่ะ หน้าแรกเป็นแบบนี้
ปริ้งปริ้งปริ้งก็คือเลือกที่แบบว่ามี คิว อาร์ code เพราะว่าเราจะใช้ คิว อาร์ code หลังบัตรใบขับขี่เราเนี่ยเอามาสแกนนะครับกดไป
ครับ
อ่าอันนี้เรา
อ่ะเดี๋ยวให้จูเนียร์กรอกก่อน
แอบนี่ข้อมูลส่วนตัวนะครับทำแล้วนะครับพอตั้งรหัสเสร็จปุ๊บมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับให้เราสแกน
มันก็จะ อ๋ออ่า
นะฮะอันนี้ไม่ได้สแกนหน้าตัวเองนะครับนี่คือสแกน คิว อาร์ code นะฮะ
หลังจากนั้นก็จ่อเข้าไป
สแกนเข้าไป
อุ้ย
นี่ก็คือลงทะเบียนสำเร็จแล้วนะฮะ
เร็วมากอ่ะ
ปรึม
ดูถ้าไม่ทันสแกนใหม่ได้ไหม
ไม่ทันแล้ว ให้ดูแค่แป๊บเดียว
<laughs> มันเร็วมากอ่ะ
อ่าแล้วเขาบอกว่าให้ลงทะเบียนก็คือใส่ password ที่เราตั้งเอาไว้ตอนแรกนะครับผมปิ๊บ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 อ่ะผมเข้ามาแล้วตัวหน้าตาแอปก็จะเป็นประมาณนี้
ครับ ครับ
นี่นะแล้วข้อมูลใบอนุญาตก็คือเนี่ยใบขับขี่เราเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะฮะซ้ายบน
ไหนคุณโชว์สิ
กดปุ๊บ
โอ้โหไหนเปรียบเทียบเปรียบเทียบ
แน่ ไม่ต้องเปรียบไม่ต้องเปรียบ
เปรียบเทียบกับบัตร
ผมแค่อยากเปลี่ยนบัตรตอนนี้เลยอยากทำหายอยากยิ้มบ้างเนี่ยอันนี้โอเคแล้วง่ายเลย
ตอนนี้จูเนียร์เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ใช่พี่
เดี๋ยวเราลองไปถามพี่น้องประชาชนที่มาที่นี่กันนะฮะว่าเขามีแอปพลิเคชันนี้แล้วหรือยังเขาสแกน
เออ
คิว อาร์ Code แล้วหรือยังถ้ายังเดี๋ยวเราช่วยเลย
เออ
ดีไหมฮะ
ดีครับ
อ่ะไปดูกันครับ
อีกหนึ่งแอปที่อยากจะถามคือ ดี แอล ที คิว อาร์ License รู้จักไหมครับ
นี่เหรอคะ
ไม่ใช่ครับอีกอันหนึ่งครับอันนี้อีกแอปหนึ่งที่ผมแบบอยากแนะนำนะครับผมก็คือ dlt คิว อาร์ License พอเราโหลดมาปุ๊บเนี่ยเราสามารถสแกน คิว อาร์ Code หลังบัตรใบขับขี่เราได้เลยนะฮะแล้วทีนี้บัตรใบขับขี่เราจะอยู่ข้างในแอปเลย
ซึ่งพี่ธนิกเนี่ยโหลดมาแล้วเรียบร้อยอ่า
อันนี้ผมก็จะสแกนให้ดูนะ
เท่านี้
เรียบร้อยนี่โชว์หน่อยฮะอ่า
นี่
เป็นไงครับโอเคไหมความรู้สึกหลังใช้
ก็คือดีมากครับ เพราะว่ามันสะดวกสบายครับในยุคสมัยนี้เราก็ไม่จำเป็นต้องพกบัตรแล้วครับ ก็คือ
อืม
ใช้มือถือเครื่องเดียวสามารถทำธุรกรรมได้ทุกอย่างครับ เวลามีปัญหาอะไรก็คือโชว์กับเจ้าหน้าที่ได้เลย
อ่า
เอาวันนี้รบกวนเวลาพี่ธนิกเท่านี้นะครับสวัสดีครับขอบคุณมากคัรับ
อ่า ครับผมขอบคุณนะคร บขอบคุณนะครับ
สรุปวันนี้นะครับสิ่งที่เรามาทำที่กรมการขนส่งทางบกสะดวกรวดเร็วมากๆมาทวนกันดีกว่าวันนี้เรามาทำอะไรบ้าง
หลักๆคือการ e-service นะครับผมแต่ว่าที่เราทำตั้งแต่ต้นคลิปเนี่ยคือการต่อภาษีรถยนต์นะครับผมด้วยการ drive thru for tax หรือว่าการเลื่อนล้อต่อภาษีนั่นเองเป็นภาษาไทย
ใช่ ใช้เวลา
สองนาที
สองนาทีเท่านั้น
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยยังไม่สุกเลยเสร็จแล้ว
ถูกต้องเร็วมากเร็วมาก
อืม เร็วมากๆนะครับผมเอาเป็นว่าอีกอย่างที่เพิ่งนำเสนอไปเมื่อกี้เลยนั่นก็คือการจองใบขับขี่แบบออนไลน์เราสามารถดาวน์โหลด
อืม
app dlt smart queue เอาไว้แล้วสามารถจองได้เลยจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลา
ก็คือเอาง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าใบขับขี่คุณหมดอายุ
อ่า
ใบขับขี่คุณหายคุณอยากจะมาต่อเนี่ยคุณจองคิวมาก่อน
ใช่ครับผม
จะได้ไม่เสียเวลา
ถูกต้องครับผม
แล้วก็จะเลือกได้ด้วยอบรมที่บ้านอบรมที่นี่
อ่า เออ
แล้วก็มาต่อรวดเร็วทันใจ
สุดยอดแล้วก็เมื่อกี้ที่ผ่านไปเพิ่งถามไปก็คือการเก็บใบขับขี่เอาไว้ในแอปพลิเคชันอันนี้นี่ดีมากเผื่อบางคนลืมหรือว่า
อืม ครับผม อืม
วางทิ้งไว้ที่บ้านอันนี้ก็มีติดตัวไว้ตลอดเพราะว่าสมาร์ทโฟนเราพกตลอด
ครับ ครับผมเอาล่ะครั้งหน้านะฮะกพรจะพาคุณผู้ชมนะฮะไปดูอะไรที่ไหนอย่างไรลับราชการที่ไหนห้ามพลาดเด็ดขาดวันนี้เราสองคนขอตัวไปทำอะไรดีไปทำใบขับขี่อีกใบแล้วกัน
ไปทำลับๆล่อๆไม่
เฮ้ย
ไปทำอะไรจะทำแบบขับขี่ใบทำไมไปทำให้ใครเสร็จแล้ววันนี้กลับบ้านแยกย้าย
เอาเสร็จแล้ว โอเคก็เดี๋ยวคราวหน้าจะไปไหนห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับวันนี้บ๊ายบายลับราชการเรื่องรัฐไม่ลับที่คุณอาจไม่รู้ลาไปแล้วสวัสดีครับ
เออ ครับผม สวัสดีครับ